สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษามือไทยวันละคำเสนอตอนเครื่องดื่มเชิญชมได้เลยครับ เราได้ชมการแสดงกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาทบทวนภาษามือกันอีกครั้ง ท่านได้ชมการแสดงไปแล้ว ภาษามือง่าย บางคนถ้ามีโอกาสพบปะกับคนหูหนวกก็สามารถสื่อสารกันได้ง่าย วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ